ความเป็นส่วนตัวในยุคดิจิทัล ถือเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวกับทุกคนในปัจจุบัน โลกยุคดิจิทัลที่ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าเราจำเป็นจะต้องมีการนำข้อมูลเข้าสู่ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่เป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับข้อมูลผู้ใช้ทั้งสิ้น เราจำเป็นจะต้องมีการปกป้องสิทธิ์ของบุคคลในการควบคุมข้อมูลส่วนตัวของตนเองบนโลกดิจิทัล ไม่ให้มีผู้ไม่หวังดีนำข้อมูลไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งการรักษาความเป็นส่วนตัวในยุคดิจิทัล เป็นกระบวนการที่ต้องปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากเทคโนโลยีและวิธีการทำงานเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การเข้าใจและปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงนั้น เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการรักษาความเป็นส่วนตัวในยุคดิจิทัล อย่างเหมาะสมและปลอดภัย ภัยคุกคามต่อความเป็นส่วนตัวในโลกดิจิทัล มีหลากหลายรูปแบบ เช่น มัลแวร์ การโจมตีทางไซเบอร์ การติดตามออนไลน์ การแชร์ข้อมูลส่วนตัวโดยไม่ตั้งใจ และการใช้ข้อมูลส่วนตัวโดยบริษัทหรือองค์กร แนวทางการป้องกันความเป็นส่วนตัวประกอบด้วย การตั้งรหัสผ่านที่คาดเดายาก ระมัดระวังในการแชร์ข้อมูลส่วนตัว อ่านนโยบายความเป็นส่วนตัว ใช้เครื่องมือป้องกันความปลอดภัยทางไซเบอร์ เรียนรู้เกี่ยวกับภัยคุกคาม ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับกฎหมายและข้อบังคับ การปกป้องความเป็นส่วนตัวในโลกดิจิทัล เป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนควรตระหนักและปฏิบัติ เพื่อป้องกันการถูกละเมิดสิทธิและความปลอดภัยค่ะ สำหรับการเรียนรู้ในหน่วยที่หนึ่งก็จบลงไปแล้ว อย่าลืมทบทวนบทเรียนและทำแบบฝึกหัดท้ายบทกันด้วยนะคะ และฝากติดตามเนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้อื่นๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ